ของกินมาให้วันใหม่นะ
สรุป
ห้ามเอาของกินมาให้วันใหม่นะ
วันไม่ห้ามกิน
บอได้ ของไม่พร้อม
ของไม่ชอบกินน้ำกันลูก
สถานการณ์ตอนนี้คือข้างหลังเวที
แย่งของกินกันแล้วค่ะ
ศิลปินนั่งรอขึ้นเวทีค่ะ ตอนนี้ให้เตรียมตัวใช่ไหม
เตรียมตัวให้พร้อมแต่
บอไปเลย
ลูกกัน
ขอบคุณค่ะแม่ร้านแม่บาจาเนี่ยดูซิมก่อน
วันใหม่เขาคันมากเลยอ่ะ
ก็ยังว่ายังมันอืมคันเนี่ย
ไป ไป
คัน
แม่นี่
บ้านแม่มียืมเกิบล่ะ
เปียกหมดยอดหมดแล้ว
ขอยืมด้วยเด้อ ขอยืมเกือบเลยนะจ้า
โนโนโน
ซิมก่อนเลยอ่ะ
บอ
บ่ได้เป็นความจริงเลยที่ว่าเวลาเอาของมาแล้ววันใหม่บ่วันใหม่กินของพี่อะ
ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่เคยมี
ไม่จริงเลย
ไม่จริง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 
แซ่บแม่แซ่บเยี่ยงกันแซ่บบนละตอนเนี่ย
ที่อย่างว่าแสบก่อน
แม่ถามว่าอะไรไม่อร่อยบ้างวันใหม่ตั้งแต่หนูกินมาเนี่ย
บ่มีจ้ะ
อันนี้กินได้กินดี
บ่มี
ของเราก็กินไม่เว้น นั่น
อันนั้นบอกนี่ในกอง
ไว้บักเมีย
มึงแย่งกินของหลาไปแล้ว
ทุเรียน
ตัวบางไงนึงหลาตัวน้อยๆนึงตัวลูกตัวหลาแห้งเนี่ยเราก็ได้กินนะ
แต่รู้ตัวลาวะสัน
กินจนว่าใหญ่จนสิซ้ำสร้างแล้ว
ใหญ่วะ
แย่งกับแย่งของเอ่ยกินเอ่ยแต่ตัวหน่อยลงหรือของโต
ยก ใต้
ให้แม่
กินบ่เพื่อคนตาก็ไปติดไม่เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วมันไม่เพิ่ม
ร่างกายดังอยู่ไหมค่ะ
ไปตามไป
อุ้ยพอกินน้ำแน่
อย่างเนี่ย
ทุเรียน
บักมี
แบบมี
มันเป็นทุเรียน
เอาจะรอดู จะรอดู
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เด่นบังไฟน้ำ
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณค่ะ
กันก่อนจ้า
คะรอเบิ่งก่อนเด้อจ้าแม่
เดี๋ยวหนูขอสูบน้ำแป๊บเดียวจ้ะ
แล้วนั้นแหละ
ไอเกมาอื้อเกมาอื้อ
พ่อโจยืนยันแล้วว่า
ติดคนตาคอนเหนื่อยว่าติดคนตาอยู่
แสดงแน่นอน หยุดตอนไหนเล่นตอนนั้นค่ะ ตอนนี้ เอ่อรอเคลียร์สถานการณ์แป๊บนึงค่ะ ขอกินแน่
อย่าบอกนะว่าสีน้ำตาลยังไม่หายเลย
ขอกินแน่
หายไปไหนเลยบอก
บอกฮันได้ว่าจ้ะบอกว่า
แซ่บปะ
standby เฉยรอประชุมเสร็จก่อน
อืมหวานหวาน
ติดคนตาไปก่อนว่าทาลิปสติกไป
หวานอีหลี
ได้
คุณแม่หลาย ๆ ค่ะมึงหยุดแล้วให้หยุด
หยุดไผแม่
กินน้ำกันเนาะ
เอาหนูเปีย ได้เป็นเจ้าของยังมาหาเขาเนาะ ไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ย ใจร้าย
ไม่รอไม่ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว ไม่รอแม่แล้ว
รอแล้วไปหนังแล้วหนังหนังน่าจะเล่นแล้วตอนนี้
นะ
โอ้เด็กน้อยจีไปเบิ่งละครเตี่ยโอ้ อันนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
เธอคนเดียวเลย ฉันก็เลยตกตกละกำลำบากแล้วนี่
เล็กเล็กเด้อดิเล็กขาว
วันใหม่เธอน่ะโตดีเลย
ปากแตกด้วย
เดี๋ยวสิจับเธอหมกรถกับป่าซิวเดี๋ยวนี้แหละนี่ฉันเนี่ยเป็นนางลายเด้อคุณนะ
โอ้ ย
รถเราอยู่ไหนอะ
สะอ่อนนางไล่
นั่นท่วมรถเขาแล้ว
ไปดูดน้ำออก เอาหลอดมาดูดน้ำออก
เดี๋ยวนี้นะ
ว้าย หลอดว่าสั้น
ใครก็ได้เอาน้ำออกจากรถเดี๋ยวนี้
เอาหลอดมาดูดน้ำออก เอาหลอดดูดน้ำเลย
หนูขึ้นไปอยู่บนบกก่อนนะลูก
ไม่
ที่หลังน้องไปบ่
เสียสละเห็นเลยเนี่ย
เหยียบรถดอก
แดงระวังโอ้ขาส่งเปียกแล้วเราแม่เอ้ย
แม่
แล้วก็ออกขาส่งคืนเนาะ
ด้วย
ยกเลิกนะคะ วันนี้
เด็กๆระวังรถนะคะ
โอ้ยเบิงบอกกันเมื่อยพ่อแห้งอยู่สองคน
น้ำท่วมก็เลยออกไปก่อนจ้ะพี่
นี่ยกเลิกค่ะ เบิงสถานที่เลยค่ะ
มันเป็นน้ำส้วมจ้ะ
น้ำสวมเลยตี
แมนค่ะ มันเป็นน้ำส้วม
เอ๊
มันเอ่อขึ้นมา
ไปไปไหนบ่มอนมาสิมาจมมาสิมาจมมาจมคือเตาไม่จับเป็นเลยเลยลงนะ
เอาขึ้นเลย มันจะได้เสร็จ
มาแม่ขึ้นรถ รถติด
บ้านนอนเหรอ
ไป
บ้าน
ไปเซนเตอร์เตะ
เข้าได้นะคะ โฆษณาเข้าได้
ออกไปเลยค่ะ เข้าแล้วออกเลย
โฆษณาเข้าได้นะคะ จริงๆ จ้างได้นะคะ
น้ำท่วมเกือบถึงเขา
มองที่บีย่างมามองประตูทางเขาน่ะ
น่าจะได้
เดี๋ยว
เครื่องแข็ง
ตอนถ่ายคลิปเรียวนั่นยังมันโบกเหรอเด้น่ะกันถ่ายย่ำเวลาเนี่ย
เอ็นตันมันยางออกไป เครื่องแข็ง
มันลำบากมากอดทนอดทนปัญหาต่าง
ตะลิตุน
แรงแรงกับพี่บอก
มือแรงกับฟรีจ้า
ๆแม่น
มือแรงงานฟรีจ้ะ
ปัญหาต่างๆ
งานฉลองตาตั้ง
อะไรเนี่ย
อยากกินขนมอะไรดี
ปลาที่เรา
สารนี่หว่า
บ่ใกล้กัน
ป้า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 
รับระบาดต่อ
ตกทำโทรศัพท์ไปชื่นไปเบิดชาร์จก็บ่ได้
ไปเด้อจ้า มื้ออื่นนำไปเบิ่งอีหล่าเด้อ
วันไหน
อยู่บ้านเข้า
อยู่ใส
ดูนี่
เอามาซื้อเอาไหมคะเส้น
เขาได้แล้วก็ได้
แต่ซังหลาย
ว้ายแล้วเขาอยู่ข้างนอกเขามาอยู่น้ำปูน่ะว่าไงบอก